สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนก็กลับมาพบกับป๊อป Barbiepop อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาในคลิปแต่งหน้านะคะเหมือนเดิมเลย แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะแบบแต่งหน้าโทนละมุนละมุนนะคะ ซึ่งลุคนี้เนี่ยป๊อปก็ได้ถ่ายรูปลงในเพจไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็อยากจะดูนะคะว่าแต่งยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็มาแต่งให้ดูค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันที่หน้าสดกันเลยนะคะ เวลาลงคลิปที่ไรก็จะมีแต่คนถามว่าใช้สกินแคร์อะไรหน้าใส หน้ามันก็ไม่ได้ใสมากนะคะ มีรอยสิวมีกระ มีจุดด่างดำผิวไม่สม่ำเสมอเป็นเรื่องปกติอะค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มตัวแรกนะคะที่วัสลีนค่ะ วัสลีนเนี่ยก็จะทามาร์กลงไปที่ปากหนาๆเลยนะ ตัวนี้นะคะก็จะทำให้แบบปากของเราอะมันจะนิ่มนุ่มแล้วก็ฟู มันจะไม่ค่อยลอก แล้วก็ทาลิปเนี่ยก็จะไม่ค่อยตกร่องทาแล้วจะสวย ทีนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำตบเห็ดของ Origin กับสำลีโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ จริงๆเขาให้ตบกับหน้า แต่ป๊อปอะจะชอบใช้เป็น feel โทนเนอร์แบบนี้เลยนะคะ ก็คือถูๆๆลงไปบนหน้าแบบนี้ จริงๆอะบางคนเขาก็ไม่ชอบนะให้แบบอะไรมาเสียดสีกับผิว แต่ป๊อปรู้สึกว่าป๊อปต้องการการผลัดเซลล์ผิวที่แบบไวขึ้นนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ น้ำที่เหลือบนสำลีก็เอามามาร์กตรงจมูกค่ะ เพราะว่าป๊อปจะชอบแห้งตรงแบบร่องจมูกอะไรแบบนี้นะ เวลาแต่งหน้าเนี่ยก็คือตรงนี้จะเป็นปัญหามาก ทีนี้เราจะใช้เป็น Emulsion นะคะของ Origin เหมือนกันนะคะ เป็นลายสกินแคร์เห็ดเหมือนเดิมเลย ใช้สองตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าผิวอะมันแข็งแรงขึ้น เวลาเป็นสิวอะสิวจะหายไว แล้วก็พวกสิวผดอะก็คือไม่ขึ้นเลย มันดีมาก ป๊อปจะใช้เป็นยูเซอรีนต่อนะคะ เพราะว่าป๊อปเนี่ยมีกระใช่ไหม ป๊อปก็จะทาตัวนี้ เพราะว่าเขาเคลมมาว่าถ้าเกิดว่าใช้สองอาทิตย์อะ พวกกระพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะจางลงนะคะ ป๊อปก็รู้สึกว่าเออหน้ามันใส มันขาวขึ้นด้วยนะ นี่ก็จะได้ผิวประมาณนี้ เราก็จะมาทากันแดดกันนะคะ กันแดดที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นของลังโคมค่ะ ลังโคมตัวนี้นะคะ เขาก็จะแบบช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูใสขึ้น ดู bright ขึ้น แล้วก็หน้าดูฉ่ำๆเงาๆ ทาตัวนี้แล้วเวลาแต่งหน้ารู้สึกว่าหน้ามันแบบ Makeup มันติดทนทั้งวันอะ เออ ก็เลยแบบเอ้ยแนะนำตัวนี้ดีกว่า นี่ผิวก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมานะคะ เราก็มาเริ่มใส่คอนแทคเลนส์กัน คอนแทคเลนส์ที่ป๊อปใช้นะคะ ก็จะเป็นสินค้านำเข้าของเพจเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท นี่มันก็จะเป็นแบบขอบชัด แล้วก็เป็น big eye ใส่แล้วก็จะดูตาใสๆ ทีนี้ป๊อปจะใช้เป็นรองพื้นนะคะ ที่เป็น tester เวลาเขาแบบซื้อของที่เคาน์เตอร์แล้วเขาจะชอบแถมมา เออ ป๊อปก็เอามาใช้นะเสียดาย แต่ว่าสีมันเข้มมาก ป๊อปก็เลยเอารองพื้นของ อี ทู ดี นะคะ มาผสมค่ะ ให้มันขาวขึ้น แต่จริงๆแล้วก็ยังเข้มอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะแบบเซตด้วยแป้งหรืออะไรต่างๆอีกมากมายนะคะ ก็เลยแบบเออไม่เป็นไร ปาดลงไปแบบนี้นะคะ การปาดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เวลาเราเกลี่ยเนี่ยมันจะทั่วหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะไม่ไปกองเป็นจุดๆ เราก็จะใช้เป็น puff cushion นะคะในการเกลี่ย ทำแบบนี้นะคะ ก็คือหน้ามันจะแบบสิวไม่ค่อยขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแต้มแต้มแต้มเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำแบบหรือว่าเราแต่งหน้าเป็นประจำทุกวันน่ะ มันจะทำให้แบบเกิดการกดทับแล้วก็กลายเป็นสิวได้นะคะ บางทีเราล้างหน้าไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วนะคะ ป๊อปก็จะใช้เป็นแป้งของ NARS นะคะ ตัวนี้เป็น Translucent นะ เวลาทาลงไปแล้วอ่ะ ผิวโดนแดดมันจะมีความระยิบระยับเบาๆที่ละเอียดมากๆ หน้าของเรามันจะดูผ่องดูเล่นแสงอ่ะ ก็เลยชอบ ทีนี้ป๊อปจะใช้นะคะ เป็น Palette Eyeshadow นะคะ ของ Sweet Mint อันนี้ก็เป็นสินค้านำเข้าของเพจเราเหมือนกัน ตัวนี้นะคะ ป๊อปก็จะใช้เป็นโทนชมพูนูดนะ ป๊อปจะใช้สีแบบผสมกันเลย สามสี่ สีตรงช่วงแถวล่างนะคะ แล้วก็ทาบริเวณตาด้วยนิดนึง ก็จะได้เป็นแบบสีประมาณนี้นะ มันสวยมาก ทีนี้เราจะใช้เป็นสีชมพูนูดๆนะคะ ทาเปลือกตาให้เต็มตาก่อนเลยนะ นี่สีมันก็จะเป็นแบบละมุนละมุนไม่ใช่สีเม็ดสีแบบว่าแน่นปึก ทาลงไปปุ๊บก็คือเป็นปื้ดอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นสีละมุนละมุน ทีนี้ก็จะใช้สีชมพูนูดกับสีชมพูเข้มนะคะ ผสมกันแล้วก็มาคัดเบ้า แล้วก็ใช้หัวแปรงพุ่มๆนะคะในการคัด เราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการทาขอบตาล่างแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ดินสอนะ แล้วเราก็จะใช้สีที่เหลือนะคะ ในการทำ dolly eye ค่ะ เบาๆพอ นี่ประมาณนี้ ทีนี้ป๊อปจะใช้เป็น glitter เม็ดละเอียดนะคะ อันนี้เป็นสินค้านำเข้าของเพจเหมือนกัน ทาบริเวณหัวตานะคะ แล้วก็จะใช้ cotton bud นะคะ ในการเกลี่ย ตัวนี้นะคะ เกลี่ยง่ายแล้วมันไม่เป็นก้อนเลยนะ ทาแบบสวยมาก มันเล่นแสงดีมากนะคะ แล้วตัวนี้เข้าตาก็ไม่เจ็บด้วย ป๊อปจะใช้นะคะ เป็น glitter อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้เป็น mermaid นะ คือทาลงไปแล้วอะตาเราเล่นแสงสวยมาก ตัวนี้ป๊อปก็ชอบมากนะคะ ชอบทา เรามาต่อกันที่งานคิ้วค่ะ คิ้วเนี่ยป๊อปก็จะใช้เป็นเจลเขียนคิ้วของ Anastasia เหมือนเดิมเลยนะคะ สี Soft Brown กับแปรงของ Illamasqua ตัวนี้แปรงตัวนี้น่าจะประมาณ พันแปดร้อย หรือ พันหกร้อย เนี่ยแหละ ป๊อปจำไม่ได้ แต่ป๊อปอะใช้มาประมาณ เจ็ด ปีได้แล้วนะ คือนานมาก แล้วมันเป็นแปรงที่แบบอยากได้ทรงคิ้วไหนก็สั่งได้ อยากได้ทรงตรงก็ตรง อยากได้โค้งก็โค้ง ก็คือรักมากแปรงตัวนี้มันโคตรจะทนเลยอะ ถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณหนึ่งนะคะ ก็ลองไปที่ช็อปของ Illamasqua แล้วก็ไปซื้อดูนะคะ คือมันปังจริง มันคุ้มมาก เห็นไหมคะ เขียนคิ้วก็คือเขียนง่ายไปเลย ป๊อปเป็นคนเขียนคิ้วไม่ค่อยเก่ง อ่า แล้วป๊อปก็จะใช้นะคะ เป็นหัวแปรงนะคะ ในการ blend ตรงช่วงหัว คิ้วหนา คิ้วเข้มแบบนี้นะคะ เราก็ต้องปรับด้วยมัสคาร่าคิ้วค่ะ ป๊อปก็จะใช้เป็นสีแบบเกือบทองเลย อันนี้เป็นของ Heavy Rotation นะคะ สีเบอร์สี่ พอใช้สีเกือบทองมาทำแล้วคิ้วมันก็จะดูแบบ soft ลง ดูหวานขึ้นเลย เพราะว่าผมเราสีเข้มด้วย อายไลเนอร์นะคะ ป๊อปก็ใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ จริงๆไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้มันชอบเป็นแบบเหมือนน้ำตาลเข้มเกินไปอะ ปกติป๊อปจะใช้เป็นพวก inliner แต่ว่าอันนี้หาไม่เจอนะคะ ก็เลยใช้ตัวนี้เป็นของ Kat Von D นี่ก็ได้ตาประมาณนี้นะคะ ดัดขนตาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดขนตากัน ขนตาที่ป๊อปใช้นะคะ ก็เป็นสินค้านำเข้าของเพจค่ะ สามารถสั่งได้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะเราจะติดทีละช่อ ติดลงไปแบบนี้เลย คือมันจริงๆมันง่ายมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราชินแล้วอะ แล้วมันสวยด้วย เนี่ย แล้วก็ติดใต้แบบใต้ขน ใต้ขนตานะคะ เห็นไหม ป๊อปก็จะติดใต้ขนตาไปเรื่อยๆ ข้างหนึ่งนะคะ ให้จำกัดไม่เกินหกช่อนะคะ ประหยัดมาก แล้วพอทำไปแล้วก็คือมันสวย เห็นไหม มันก็ดูเป็นแบบตาขนตาชี้ๆ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้มาสคาร่านะคะของ Lily by Red นะคะ สีชมพูตัวเดิมเลย ปัดบริเวณขนตาล่างนะคะ เอาให้สะใจค่ะ ใช้รองพื้นที่ติดกับพับ cushion นะคะ ในการกลบขอบปากประมาณนึงนะคะ บางๆพอ ทีนี้ป๊อปก็จะใช้เป็นลิปเบอร์ศูนย์หนึ่งของมิล่าเหมือนเดิมเลยนะคะ กลบขอบปาก กลบปาก กลบด้านใน กลบให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เม้มปากนิดนึงนะคะ ใช้นิ้วเกลี่ย แล้วป๊อปก็จะใช้เป็น Into You นะคะ สีออกนูดส้มนะคะ ทาทับลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้มันแบบเบลอๆนะคะ ตรงช่วงขอบปาก ไม่ให้ขอบปากหนานะคะ เราต้องให้ขอบปากเนี่ยเบลอๆ อ่า ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยมิลาเบอร์สามนะคะ เป็นสี Storm Burn Red นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบกันตายมาก ก็คือทาลงไปนะคะ ปากล่าง แล้วก็ทำตรงกระจับปากบนด้วยนะคะ ทำให้ปากของเราเนี่ยดูมีแบบความลึกลงไปแบบนี้ แล้วก็มุมปากนิดนึง เม้มปาก แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเหมือนเดิม ทีนี้ป๊อปจะใช้เป็น palette อายแชโดว์ของ Clio นะคะ จะใช้เป็นสีที่เป็น shimmer ละเอียดที่สุดของเขาอะมาไฮไลท์นะคะ บริเวณสันจมูก ปลายจมูก มุมปากบน คาง หน้าผากนะคะ นี่เห็นไหม คือมันแบบมันพุ่งมาก แล้วก็โหนกแก้ม หน้าแก้มนะคะ นี่เลย ทีนี้เราก็จะใช้นะคะ สีน้ำตาลจาก palette Sweet Mint นะคะ ในการ shading นะคะ บริเวณสันจมูกค่ะ ให้สันจมูกกับหัวคิ้วเนี่ย มันแบบมีการไล่สีกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็มาเซตผมค่ะ ผมเนี่ยจะทำเป็นแบบม้วนลอน หรือว่าทำทรงตรงก็ได้นะคะ คือลุคนี้ก็คือไปได้หมดเลย มันก็จะแบบหวานๆ แบ๊วๆนะคะ ป๊อปดึงปอยหวานมาด้านหน้านะคะ มันก็จะเป็นทรงแบบเกาหลีเกาหลี ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถแต่งตามกันได้เลยนะ ส่วนใครที่สนใจสินค้าที่เพจขายอยู่นะคะ ก็สามารถสั่ง pre-order ได้เลยนะคะ ช่วงนี้สินค้าเข้าไวมาก หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่สาวๆหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับใครที่รอลุคนี้อยู่ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะมาอัพก็คือ สองสาม อาทิตย์ต้องขอโทษด้วยจริงๆจะพยายามอัพคลิปบ่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งหน้าลุคไหน ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียนะคะ ก็สามารถเสนอมาได้นะคะ เดี๋ยวจะลองไปหัดแต่งแล้วก็มาอัดคลิปให้ดูกันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ